สี่สามสอง
อย่าเบรก อย่าจะเบรก
เที่ยวไปเรื่อยของเราวันนี้ฮะทริปนี้ครับเรามาที่เขาใหญ่นะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็ในมือผมครับเป็นแผนที่ท่องเที่ยวนะฮะตอนนี้เราอยู่กันตรงผากล้วยไม้เป็น จุดกลางเต็นท์เรามีคิวที่จะไปเดิน มันมีเส้นทางให้เลือกอยู่ซึ่งที่นี่ทำดีนะฮะเพราะว่าตอนที่เราไปน้ำตกเอราวัณเนี่ยก็มันมีแค่ขึ้นน้ำตกแต่ว่าที่นี่มีใบให้นะฮะพร้อมมีเส้นทางเจ็ดเส้นทางให้คุณได้เลือกกันนะฮะ วันนี้ที่เราจะเลือกไปเนี่ยเป็นเส้นทางที่สองนะฮะก็คือผากล้วยไม้จนไปถึงน้ำตกเหวสุวัตฮะในนี้เขาบอกระยะทางสามกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงนะครับก็ <sighs> เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในเขาเรียกว่าอะไรอะในป่าในดงสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เพราะว่าเดี๋ยวข้างในเนี่ยเราจะถ่ายกันไม่ได้ก็
อืมใน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ สวัสดีครับนายจ๋า
ผมการุณ
อ๋อมึงการุณกูอ๋อคิงโก ก็ไอ้กูคิวกาเมช
คุณไม่ใช่คิงโก คุณคองโก
ตลกไอ้สัตว์ ก็ตอนนี้เรา ตอนนี้ไม่ได้ใส่ไมค์นะฮะเสียงอาจจะไม่ดีมากก็ตอนนี้เราเดินกันมา เอ่อ ครึ่งทางของเส้นทางที่สองแล้วนะครับ สุดหกกันมากฮะ เส้นทางมือใหม่ที่น่ากลัวชิบเป๋งนะฮะ เราอาจจะลื่นไปตกไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ค่อยมีคนมาเดินนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่ น่าเป็นช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าอันนี้เรามาเดินกันนี่เป็น เป็นกลุ่มที่สองเองมั้ง
ใช่เราออกกองไม่เกินห้าคนด้วย
ใช่ออกกองไม่เกินห้าคน เฮ้ย นี่มันกดไอ้นี่นี่หว่า
ใช่
รอบก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนผมก็ทำงานในสตูนะ
อ่าทำไม
ในสตูเขาจะบอกว่าไม่เกินยี่สิบในสตูมีสิบห้า
อ่า
เออแต่ข้างนอกขายของมีประมาณห้าหกโดนจับ นับรวม ไอ้สัสอาจจะคิดว่าเรื่องล้อเล่นนะ เรื่องจริง ไอ้เหี้ย อีกห้าร้อยเมตรครับ เราจะถึง น้ำตกเปรตวัดสุทัศน์นะฮะ
เฮ้ย เหวสุวัต
เออ ไอ้เหี้ยก็ไม่แก้กูเลย มาครับ
ดึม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 
ก็ถึงกันน้ำตก เหวสุวัตแล้วนะครับ น้ำน้อยใช่ไหมถือว่าน้ำน้อย
น้ำน้อย
น้ำน้อยเพราะว่าถ้าตรงบริเวณเนี้ย จริงๆน้องที่มาด้วยนิวบอกว่าเต็มเลยแต่จริงๆตอนนี้แบบมานิดเดียวนะครับก็ มาง่ายถ้าสำหรับคนที่จะมาน้ำตกเหวสุวัตอ่ะคือลงบันไดมาเลย
ไม่ไม่มันจะขับรถมาแยกอีกทีนึง
ก็คือขับรถเข้ามาได้เลย
ใช่แต่ว่าก็ขับรถมาไกลหน่อย
อ่าแต่ว่าถ้าจะเดินมาแบบเราก็ได้นะ
ใช่
เออถ้าแบบอยากมาเดินป่าด้วยอะไรเดินมาแบบเราแล้วก็พอเดินมาเสร็จปั๊บมันจะถึงน้ำตกพอดีก็ใช้เวลาไม่เยอะเดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีตอนนะครับก็เดี๋ยว
ใช่
น่าเสียดายครับที่ในเขตอุทยานครับเราขึ้นโดรนไม่ได้นะครับก็จะไม่ได้เห็นภาพวงกว้างหน่อยแต่ก็ นี่ครับลาบ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบห้านะครับก็วันนี้เราไปทำแค่กิจกรรมเดียวครับก็คือ
อ่าไป
เดินไอ้น้ำตก
ใช่
สองน้ำตกเนาะ
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็สองน้ำตก
น้ำตกผากล้วยไม้
ครับผมที่เราเดินไปเดินประมาณ
สองกิโล
สามสามกิโล
อ่า
เออสามกิโลสามกิโลแล้วก็ไปน้ำตก เหวสุวัต
สุวัสด์ใช่
อ่าอีกอีกเกือบครึ่งโล
อืม
ขึ้นลง พรุ่งนี้เรามีแผนว่าเราจะไปสวนสัตว์โบนันซ่าซูนะฮะโบนันซ่าเอ็กโซ ซิ
ใช่ไหม
ซูนะ คือเรามาพักกันที่โรงแรมในเครือแล้วเราก็ได้บัตรไปดูสวนสัตว์ฟรีชั้นเราจะไปสวนสัตว์กันช่วงเช้านะครับ
อืม
แล้วก็เราจะไปเดินทางสู่นรกกันนะฮะ เหวนรก
ก็คือ น้ำตกเหวนรก
อ่า
ตอนที่ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณบันไดสองร้อยขั้น
ไม่มีอะไรเลย แค่บันไดสองร้อยขั้น
ใช่แล้วก็
แค่นี้ก็เหนื่อยไร้สัตว์
แล้วก็
ตอนเย็นเราไป
เสร็จ ชิวๆที่อ่างเก็บน้ำ
ครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับวันพรุ่งนี้นะก็เดี๋ยวเรา
อ่า ไม่มีอะไรมากพรุ่งนี้
ใช่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะปิดไฟนอนกันแล้ว
ยัง
ยัง
ปิดก็ได้อ่ะปิดไฟ
เฮ้ย ชอบว่ะ
เปิด
<laughs> ยังไม่คัดเหรอ
ยังปิดไฟเปิดนะ
อ๋อเหรอ โอ้ก็นึกว่าคัดซะแล้ว
ปิดไฟ
โอเค
เปิด
อืม นอนได้แล้ว พอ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 ไปเจอพรุ่งนี้ วันนี้วันที่สองตอนนี้เราอยู่ในโซนของน้ำตกเหวนรกนะฮะ ซึ่งเหวนรกนี่ไม่ใช่ชื่อน้ำตกนะฮะ ชื่อเส้นทางอีเหี้ยกูจะอ้วก
<laughs> น้ำตกกันนรก
อ๋อเหรอเออ
เออ น้ำตกอันตรายมากที่นี่
ก็บอกก่อนครับ วันนี้เราเข้ามาทางคนที่จะมาน้ำตกเหวนรกนะฮะ ควรมาทางปาจีนนะครับ ควรเข้าทางปาจีนเพราะว่ามันจะใกล้กว่า
จะเจอจะเจออันเนี้ย
อย่ามาอย่างเรา
เออ
อันเนี้ยที่แรกเลย
อันนี้เราจะเจอถ้ามาจากปาจีนจะเจอน้ำตกเหวนรกที่แรก แต่เรามาทางปากช่อง เราเจอน้ำตกเหวนรกเป็นที่สุดท้าย โอ้โหกันนะครับ แล้วก็มาแล้วก็ระวังนิดนึงนะฮะ ลิงเยอะครับ มันอาจจะฉกเอาของของท่านไปได้นะ แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ย ไม่มีคนเลยนะ
เงียบกริบเลย
ใช่ แบบพวกแบบรถอะไรน้อย เดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำตกกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ คร่าวๆที่เราสืบมานี่กี่ชั้นนะ
สามชั้นครับ
น้ำตกเหรอ
หมู
นะครับ
เขาบอกว่าชั้นแรกเนี่ยธรรมดาครับ เขาเปิดให้เข้าชมได้เรื่อยๆ แต่ว่าชั้นสองชั้นสามจะมีปิดบ้าง
อ่า
เพราะว่ามันเป็นชั้นที่อันตรายมาก
อืมทำไมมันถึงอันตรายครับ
ลิงเยอะฮะ
นึกว่าชั้นแรกปกติชั้นต่อไปไม่มีขัน
มั่วตัวไปหมดเลยนะครับใช่ก็แล้วเราต้องเดิน
โอเคครับ
อันนี้มันจะเป็นตรงที่เราไปเนี่ย เราจะต้องเดินลงบันไดไป ใช่ไหมเราต้องเดินลงไป
หนึ่งร้อยแปดสิบขั้นที่อ่านมา
อ่า
อืม
อ่า
ครับเหมือนครับแต่ว่าน้องผมไปน้องเขาบอกสองร้อยขั้นนะสงสัยเขาออกแล้วยี่สิบขั้น
อ่ะไปกันต่อ
มันอาจจะจำผิดก็ได้นะ
เออแล้วก็เราต้องลงไปแล้วก็ต้องขึ้นมาใช่ไหม
คนแรกเขาอาจจะนับผิดก็ได้นะเขานับเป็นสองร้อยแต่พอมานับทีอ้าวร้อยแปดสิบนี่หว่า
ทำไมอ่ะ เออ ก็เลยเขียนว่าร้อยแปดสิบ
ใช่ ไอ้นิวมันอาจจะจำว่าเป็นสองร้อยไง
ก็เป็นไปได้ วันนี้ทางที่เราเดินเนี่ยจะง่ายกว่า
อืม
เมื่อวานที่เราเดินป่านะครับ อารมณ์เดินเข้าไอ้น้ำตกเหวสุวัตปะ
ประมาณนั้น
อ่า ประมาณนั้นนะครับร้อยแปดสิบขั้นนะฮะ
อาจจะไม่
ไม่นับให้ไม่นับให้ดูนะ
อาจจะไม่ง่ายกว่า แต่แค่ใกล้กว่า
เออ ใกล้กว่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปชม
เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันครับ
ก็ถึงแล้วนะฮะน้ำตกเหวนรกนะครับก็อย่างที่คาดการณ์ครับน้ำน้อยน้อยน้อยนะเราสามารถลงไปที่ชั้นสามได้เลยอ่ะเออเราสามารถลงไปที่ชั้นสามได้เลย
ถ้าถ้ามีชั้นสี่ก็ลงไปได้
เออถ้ามีชั้นสี่ก็ลงไปได้น้ำน้อยคือมันยังไหลแรงแหละแต่ว่าน้ำแม่งน้อยจัดจัดก็ช่วงที่เรามามันเป็นช่วงกุมภานะมันควรมาช่วงไหน
ก็ช่วงฤดูฝนก็ดี
อืม
อ๋อถ้าฤดูฝนก็ช่วงกรกฎา
หลัง หลังปีไปอ่ะเออหลัง
อ่า
เออหลังหลังครึ่งปีไปควรจะมาช่วงนั้นน้ำจะเยอะเอออย่างอันเนี้ยมันจะขึ้นเอออย่างอันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยมันมีชั้นให้ดูอ่ะสามชั้นใช่ไหมปกติเขาจะปิดชั้นสองกับชั้นสามเพราะว่ามันจะไหล
ครึ่งปีไป ไม่ถ้าช่วงช่วงน้ำเยอะจริงๆถือว่าปิด
เออช่วงน้ำเยอะแล้วก็ดูได้แค่ชั้นหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเราลงมาถึงชั้นสามได้เลยคือชั้นมันไม่ได้ห่างกันเยอะหรอก
ช่วงน้ำเยอะชั้นสามคือจะมีแบบละอองน้ำกระเด็นมาแบบ
แล้วก็มีอควาแล้วก็มีอควาแมนโผล่มา
ยันชั้นสองเลย
ไม่ใช่
ใช่แล้วก็บอกว่าปลากูอยู่ไหนทุย
ต้องมาไหมที่นี่น้ำตกเหวนรก
ก็ถ้ามาเขาใหญ่ก็ควรแวะเพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่สวย
อืมเนี่ยจริงๆอันนี้ก็สวยนะขนาดแบบนั้น
คือมันก็เป็นสวยในธรรมชาติของมันอะ
อ๋อ
เพราะหินตรงนั้นก็คือน้ำกัดเซาะจริงๆอะ
ใช่แต่ว่าแล้วก็ทางเดินอ่ะทางเดินดีดีด้วยช่วงที่เรามาก็บ่ายสองบ่ายสามก็ถือว่าโอเคสวยดีก็เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อว่าเราไปไหนก็ก่อนอื่นไปดูภาพที่เราจะขึ้นไปก่อนนะครับก็เรียบร้อยครับเราไปเดินน้ำตกเหวนรกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นระหว่างกลับนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงจุดปิกนิกนะฮะของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็จริงๆแล้วน่าเป็นมันน่าจะเป็นจุดเขาเรียกว่าไงจุดแลนด์มาร์คป่ะ
ดี ชมวิว ใช่
เออ
ก็ไม่เชิงแลนด์มาร์คแต่ก็มันเป็นจุดชมวิวที่แบบว่า ไม่ต้องออกแรงเหนื่อย
ก็ตรงนี้เป็นจุดเอ่อปิกนิกใหญ่ๆนะครับที่แบบว่ามันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงอะแถวชมน้ำไหลเอออ่างเก็บน้ำน้ำไหลแล้วก็คนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับก็วันนี้คิวเราน่าจะประมาณนี้
อ่างเก็บน้ำ ประมาณนี้
ใช่ไม่ค่อยวันนี้เราไม่ได้ไปไหนต่อนะครับเพราะว่าวันนี้แม่งเหนื่อยกว่าเมื่อวานอีกนะ เฮีย
เออนี่ชิว
เออวันนี้ชิลแต่ว่าแม่งใช้แรงเยอะกว่าเมื่อวานอีกพาร่างตัวเองขึ้นมาจาก
วันนี้วันนี้มันจะออกแนวแบบว่าเรารู้จุดมุ่งหมาย
เออ
แต่เมื่อวานมันจะแบบว่ากูจะรอดออกไปไหม
เออก็ตรงนี้ก็ถ้ามาเวลาประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะพระอาทิตย์
ต้องรอต้องรอพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกจะตกฝั่งนู้นน่ะ
อ่า ใช่
แต่มันจะไม่มันก็มันมันไม่ได้เลียบน้ำเนี่ย
ไม่แต่ว่ามันก็จะสวย
อ่าก็
เข้าไปดูภาพวิว
เชิญชมภาพวิวครับ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์นะฮะหลังจากที่เมื่อวานเราไปแตก <laughs> น้ำตกกันแล้วก็ไม่ได้ถ่ายสรุปนะเพราะว่าตายหากันหมด
อ่า
ครับตอนนี้เราอยู่กันไร่ทองสมบูรณ์นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของทริปนี้น่าจะ เอ่อ หาอะไรทำยาวๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าที่นี่จะมีอะไรให้ทำบ้างเท่าที่อ่ามาตะกี้คือมีสองอย่างปิดคือล่องแก่งกับโรลลิ่งบอล
อ่า
อ่าอยู่บอลอยู่นี่ก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะไปไหนกันบ้างครับ
กิจกรรมภายในไร่ทองสมบูรณ์ ฝึกขี่ม้า วัวจักรกล ยิงปืนเป้านิ่ง สนามบีบีกัน ภาพถ่ายสไตล์คาวบอย สกีบก รอกลอยฟ้า กระเช้าลอยฟ้า รถ เอ ที วี รถบักกี้ รถโกคาร์ท รถโกคาร์ทเด็ก ล่องแก่ง เรือปั๊มเบอร์ ไดสเลด ล่อนทอง สนามรบจำลอง
เรากำลังไปศูนย์กลางความเจ็บปวด ไม่ใช่เรากำลังไป เรา <laughs> กำลังไปศูนย์กลางเล่นนะครับก็ตอนนี้เราขึ้นรถอ่าเขาเรียกว่ารถเหมือนรถรถรถพ่วงรถลากรถอะไรสักอย่างหนึ่งของของที่นี่นะครับเพื่อที่จะไปจุดที่เราจะแยกไปอีกทีหนึ่งนะฮะก็ไร่ทองสมบูรณ์นะฮะตั๋วเข้าชมไม่แพงนะมันมีสองราคา
รถละเออ ใช่
มีร้อยห้าสิบกับหกสิบร้อยห้าสิบนี่คือเราสามารถเล่นเครื่องเล่นฟรีได้หนึ่งอย่าง
อ๋อ
หนึ่งอย่าง เล่น
หลุดโฟกัสเลยเพราะเล่น
อย่าง
เออ
เพราะเล่น
เดียวเองเหรอ
อะ
เล่นได้อย่างเดียว
เล่นฟรีอย่างหนึ่งที่เหลือคือไปจ่ายเอาแต่ว่าข้างในเขาบอกว่าราคามันก็จะประมาณร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก็วิวก็โอเคนะบรรยากาศดี
อุ้ยน่าเล่นอยากรู้ว่าอย่างแรกเราจะเล่นอะไร ไปดูเลยฮะ
ใช่
ไปเบรกทั้งหัวเลยนะคะไปเบรกก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ยังให้แผ่นหน้าหลังนะคะลงไปนะใช้เบรกชะลอความเร็วนะคะเชิญช่วยอยู่ภายในเส้นทางด้วยนะคะ
เหี้ยพี่นนท์ช้าว่ะ
นะคะ ถ้ามีช่องทางเชิญใช้นั่งในนี้ก่อนได้เลยนะคะช่วยอยู่ภายในเส้นทางด้วย
ไอ้เหี้ย พี่นนท์ช้าพี่นนท์อย่าช้าดิ พี่นนท์อย่าช้าดิ พี่นนท์อย่าช้าดิโอ้ อย่าอย่าเบรกอย่าอย่าเบรก
ทำไมไม่ได้ติดกูไม่ได้ติดโกโปรอ่ะ
พี่เลือกหมวกไม่ดีอะ ไอ้สัตว์กูจะอ้วก
ไม่เป็นไรครับ
พี่นนท์นะแม่ง ผมเกือบชนในนั่นน่ะไอ้ไอ้ล้อข้างทางอ่ะพี่นนท์นะโอ้โหแม่งเบรกเบรกไอ้กูหันไปหันมา ของบอกเล่นกูว่าโอเคกูเล่นก็ได้อะ จะอ้วก
เหยียบใช้เท้าเดียวนะ เออเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลยดูกระจกข้างเลย กระจกข้างมอไซค์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กระจกข้างเวฟปะเนี่ยเออไปต่อ เอ้ยเอาได้อยู่ไปเออ เราจะไม่พลิกเปิดคว่ำใช่ไหม
ไม่คว่ำมาไม่คว่ำหรอกแต่เลอะตอนเนี้ยเลอะสัตว์เลย
ไปได้อยู่ได้อยู่ไปไปไปต่อไปต่อไปต่ออย่าช้าเอ้ย เอ้ยเหี้ยเออเออเออไปต่ออย่าหยุดเออ เอาอัปปะวะจริงโอ้ย ไปต่อ ยังไม่มันจัด
ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับไร่ทองสมบูรณ์นะครับ วันนี้ได้เล่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่าเรามาเราไม่ได้มากันแต่เช้านะครับ
ใช่
เล่นไปเล่น
เรามาก็ช่วงบ่ายแล้ว
ใช่เราทำไปสามอย่างมั้งนั่งกระเช้า
สี่
สี่เหรอนั่งกระเช้า อะไรนะรูท
รูท ปักกี้
ปักกี้
กินข้าว
กินข้าวสี่จริงด้วย โอเคครับก็สำหรับทริปนี้นะฮะก็ปิด ปิดปิดเขาเรียกว่าอะไรนะปิดทริปในเขาใหญ่ได้แบบ สบายสบายแต่ว่าเปิดนี่ไม่สบายเลยนะ
อืม ชิวๆไป
เปิดนี่ขาแตกกันทุกคน <laughs> เปิดนี่ขาแตกทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดถึงไร่ทองสมบูรณ์นิดนึงนะครับว่ามีเครื่องเล่นเยอะแยะประมาณสิบห้าอย่างมั้งประมาณสิบห้าอย่างนะครับ แล้วก็
ใช่ แต่ช่วงเนี้ยปิดอยู่สองอย่าง
ใช่ แล้วก็เอ่อตอนแรกเราคิดว่าคนไม่เยอะ ก็ไม่เยอะจริงๆด้วยนะครับ ก็ใครสนใจมาก็มาได้นะครับสำหรับกิจกรรม activity เยอะแยะไปหมดเลยครับ
คนชอบ adventure
ใช่ครับแล้วก็มีแล้วก็มีทั้งลานถ่ายรูปหรือว่าทำกิจกรรมเยอะแยะนะครับ
เหมาะมากเลยที่นี่
ตั๋วเข้าชมไม่แพง ยังไงก็ตามครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเที่ยวไปเรื่อยลาไปก่อนสวัสดีครับ